นะ เดี๋ยว ว่าต้องจับ มันเละตุ้มเป๊ะ เข้าใจไหม เอามา เอากระดาษมา โอ้เอาปากกามา เขียนซื้อเจ้าของนี่ เออเขียนเออเออวันนั้นมันมันดึงแข็งแข็งถึง เอา พลอย เอาเพชรโอ้ยน้ำน้องเพชรมันมีตัวนี้หนังสือ มันมีประกาศตัวนี้ปากอันนั้นมันไปใส่ เออกิ้วกิ้วเอาบอกเลขคนนี้ ยำยำ โอ้เพิ่นนี่กินเลย น้องพลอยน่ะกิน อยากเลี้ยวเบิ่งกล่องมึงเอาก็เป็นเนาะคุณน่ะ คุณน่ะ อืม ขอด่าเลยเด้อจ้าพี่น้อง ขอดาวไม่ด่าไว้ซื้อขนมเลยเด้อ เดี๋ยวขอขายมันอย่าเบี้ยบัตรเด้อแม่ขอจ้าไหม เขียนเขียนบอกเลขเพิ่นนะ เลขตัวใด เขียนบอกเลขเพิ่นเด้อ อืม บอกเพิ่นนะอืม โอ้ยเนาะ เละมาก คนสวยนี่ เละอย่างเดียว พี่น้องจ้าหาโมงแรง ตื่นตีหนึ่ง น้องเพชรติตื่นตีหนึ่ง แหม น้องเพชรตื่นตีหนึ่งบาทนี่ น้องเพชรนอนตีสาม น้องพลอยตื่นตีสามเท่าปะนี่ย้ายถ้าได้นอนอยู่ <laughs> เขานอนบ่เป็นเวลา ก็เป็นเด็กน้อย อยาก ให้แม่ภูมิใจ กินมดต้องอ่ะ นะโอ้ยอ่านดีกว่า เอ๊ะหนังสือเมื่อวานนี่ใส่คือออกมาอยู่นะ เออนะ ผู้ อ่ะอย่างนี้ ผู้พัวดอกซ่อนซ่อนดอก อย่างนี้
รถมาแล้วนี่แต่
จ้า ห่อนี่นะ สั่งให้น้องคืดน้ำให้น้อพะนะ พญาตัวนี้เอาขึ้นรถเตย แหมรายรับรายจ่ายยายหายไปไหนหมด สีกว่าบลุ่มบุ่มปัวหมดเลยบลุ่มหมดเลย แม่บลุ่มปุ่มปัวบลุ่มปุ่มปัว ป้าเป่า ตอนเพลตอนเช้า เจริญพุทธมณฑลบวชวันที่ยี่สิบตอนบ่าย อย่าปิ้นอย่าปิ้นอย่าปิ้น ยังยังไม่ได้ปิดข้างบน อย่าไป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  จ๋าจ๋า ไหนไหนอ่า Good morning ดิ Good morning Good morning สวัสดีตอนเช้า เอาสวัสดีสิสวัสดีสวัสดีตอนเช้าก่อนสวัสดีแบบไทยๆสวัสดีเมื่อกี้นี่แบบฝรั่งนะไหนหนูทำสิไหนหนูทำสิ Good morning Good morning นี่ไงยายพาทำ Good morning เอา